ร้าน อะไรซีฟู้ดเนี่ย ไม่ออกตรงไหน
ก็ตรง บริเวณตรงกลางครับ ก็จะมีแบบ
ส่งปลาเผาเกลือนะ
โต๊ะ
คุณยายเป็นปลาซีฟู้ดอะไรทุกอย่าง
เก้าอี้ในการนั่งรับประทานอาหารนะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็มีอะไร อะไรสามรสเนี่ย
มีของห้องน้ำค่ะห้องน้ำด้วยอะไรด้วย
อ๋อป้ายน่าจะเป็นป้ายนะส้มตำป้ายส้มตำสามรส
อ๋อก็น่าจะเป็น
นะเป็นตำเราเป็นร้านป่าหอยอยู่นี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
เมนูชื่อยาวๆก๋วยเตี๋ยวก็ อันสุดท้ายนั่นเป็น
ไปเลย
อะ ไรกุ้งอบวุ้นเส้นซีฟู้ดมันร้านกุ้ง
ซีฟู้ด 500 บาท 170 บาทค่ะรองชนะเลิศอันดับ2เงินสด 1,000 บาท 170 บาทเช่นกันค่ะแล้วก็หลักเกณฑ์การประกวดค่ะเห็นไหมนะ
เห็นนะ ออกนอกแว่นเนี่ย
เวทีสุขภาพค่ะพี่นะคะ ค่ะนั่นก็คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่าดูแล้วเนี่ย แต่ละอย่าง กติกาค่ะขอบพระคุณค่ะ